สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดู สี่ ปัจจัยนะครับ ที่จะทำให้เราตีคร่อมนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครนะครับกำลังตีคร่อมอยู่นะครับ ก็ลองนำ สี่ ปัจจัยนี้เข้าไปเช็ค หรือว่าไปจับตรวจสอบเราดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้เราตีคร่อมแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เลยก็คือลำดับสวิงนะครับ ลำดับสวิงคืออะไรครับ ลำดับสวิงก็คือการร้อยเรียงของพลังแล้วก็ลำดับนะครับ ในการเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อนะครับ แบบที่ถูกคือเราต้องเคลื่อนที่จากด้านล่างก่อนนะครับ คือย้ายน้ำหนักใช่ไหมครับ ขา เอวนะครับ ลำตัว แขน มือไม้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่นะครับที่ตีคร่อมก็คือเราสตาร์ทนะครับ ลำดับจากข้างบนลงมาเลยนะครับ หรือเอามือฟาดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะครับรู้สึกขยับขาลำตัวนะครับ แล้วค่อยมือนะครับ จำไว้ง่ายๆ สามอย่างก็พอครับ ขานะครับ ลำตัวแล้วก็มือนะครับ อย่าเอาไม้นะครับฟาดลงมาหรือเอามือฟาดลงมาก่อนนะครับ สองครับ ก็คือเรื่องของการออกแรงครับ ให้เรานึกถึงการยกดัมเบลนะครับ ยกดัมเบลส่วนใหญ่เราจะยกแค่แขนขนานพื้นใช่ไหมครับ เราไม่เคยเอาแขนลงมาต่ำกว่าศอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราออกแรงเราก็จะออกแรงจากด้านบนนะครับ ดังนั้นให้เราฝึกนะครับ ให้เรานะครับนำมือของเรานะครับ ลงมาต่ำกว่าศอกนะครับ ต่ำกว่าศอกขวาเราเนี่ยนะครับ แล้วค่อยรู้สึกตีนะครับ อย่าออกแรงนะครับ ในขณะที่มืออยู่สูงกว่าศอกนะครับ อันนี้คือให้จำง่ายๆนะครับนะครับ ลงมาต่ำกว่าศอกแล้วค่อยตีนะครับ นี่คือในเรื่องของการออกแรงนะครับ ให้เราออกแรงในจุดที่มันต่ำๆนะครับ ไม้จะชาโลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าตีทำให้เราไม่คร่อมได้นะครับ สามนะครับ ก็คือเรื่องของแนวนะครับ แนวสวิงนะครับ ที่เราจะพาไม้เข้าลูกนะครับ แนวสวิงนั้นนะครับ ให้เรารู้สึกว่ามันต้องมาจาก inside หรือด้านในนะครับ ให้เราลากเส้นจากลูกนะครับ ชี้ไปหาเป้าหมายนะครับ แนวไม้ในขณะที่เข้านะครับ หัวเหล็กจะต้องอยู่ใต้เส้นที่เราขีดเมื่อกี้ครับ อ่า เราอาจจะฝึกด้วยมือขวาลากเส้นแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ให้เป็น guideline นะครับ เหมือนเรากำลังเขียนเส้นปะนะครับ เขียน เอ บี ซี เขียนกอไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ก่อนนะครับ อ่าพอเราเริ่มทำได้อย่างนี้แล้วนะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือในเรื่องของการออกแรงตีลูกครับ เราควรจะต้องออกแรงตีลูกนะครับ ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆลูก อย่ารีบตีห่างลูกนะครับ การห่างลูกก็จะมีโอกาสทำให้ไม้นะครับ มีโอกาสออกนอกเส้น target line นะครับ หรือคร่อมครับ พอเราเริ่มทำได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ลองตีเบาๆก่อนนะครับ แล้วก็เอาสี่ข้อนี้มาทำเป็น routine หรือ drill ก่อนนะครับ ก็คือย้ายนะครับ ลำดับสวิงก่อนนะครับ แล้วก็ตีต่ำๆนะครับ แนวเข้าด้านในตีใกล้ลูกนะครับ ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับ แนวสวิงของเราก็ลดการคร่อมลงได้เยอะมากๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำจุดสี่ข้อนี้ไปเช็คดูนะครับ ว่าเรามีลักษณะอาการแบบนี้หรือเปล่าครับ